คุณผู้ชมคะที่เห็นอยู่นี้สภาพก็คือสระน้ำดิบผลิตประปาในบ้านสระแก้วหมู่ 6 และหมู่ 12 ในพื้นที่ตำบลบ้านเป้าอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ จากภาพเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าดินแตกระแหงแหล่งน้ำดิบสำหรับผลิตประปาอยู่ในสภาพแห้งขอดไม่สามารถสูบน้ำมาได้สำหรับนำมาผลิตประปาเพื่อบริการชาวบ้านค่ะตอนนี้ทำให้ชาวบ้านหมู่ 2 2 หมู่บ้านกว่า 250 ครัวเรือนรวมถึงวัดและโรงเรียนซึ่งมีประชากรเกือบพันคนได้รับความเดือดร้อนจากการขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภค นายศรีบูประทุยโยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 ระบุว่าทั้ง2หมู่บ้านค่ะใช้น้ำดิบสำหรับผลิตประปาจากสระเดียวกันตอนนี้ได้รับผลกระทบชัดเจนจากปัญหาภัยแล้งมาต่อเนื่อง2 ปีแล้วนะคะเนื่องจากฝนทิ้งช่วงประกอบกับแหล่งน้ำดิบตื้นเขินเพราะว่าไม่ได้ขุดลอกมาหลายปีอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดสรรงบประมาณมาขุดลอกสระสำหรับกักเก็บน้ำให้ได้มากขึ้นหรือว่าทำระบบประปาหมู่บ้านที่นำน้ำดิบจากสระหนองขมิ้นซึ่งเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่ค่ะนำมาสำรองไว้เพื่อให้ชาวบ้านมีน้ำใช้อย่างเพียงพอ
ปริมาณน้ำที่เข้ามาในหนองแต่ละปีมันไม่พอใช้ เพราะ น้ำในหนองกับพี่น้องใส่ในบ้านมันบ่ balance กันครับ เพราะว่า2 ปีที่ผ่านมาบ่เคยมีน้ำเข้ามาหนองจักเทื่อนะครับ เพราะว่ามีตั้งแต่ เต็ม แต่ในพื้นที่นาเพิ่นเพิ่นก็บ่เปล่งมานะครับนอนบ่เพิ่นก็กักไว้ท่าให้พืชให้หรือว่าให้ เขาให้น้ำเพิ่นได้ถอกครับก่อนหน้านี้4-5 ปี 6-7 ปีที่ผ่านมา กับรู้ลักษณะนี่แหละครับ แล้งกับพี่น้องกับซอยเหลือกันไป
ขณะที่นายเสกสรรจันทร์วงศาในอำเภอพุทไธสงลงพื้นที่ไปติดตามแก้ไขปัญหาพร้อมกับประสานองค์การบริหารส่วนตำบลนำรถบรรทุกน้ำออกแจกจ่ายให้กับชาวบ้านและสั่งใช้ระบบโซลาร์เซลล์หรือว่าพลังงานแสงอาทิตย์สูบน้ำจากสระหนองขมิ้นซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณ 1.7 กิโลเมตรเข้าระบบประปาหมู่บ้านค่ะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น หลังจากนี้จะมีการรายงานจังหวัดและปภ.เพื่อขอรถสูบน้ำระยะไกลเอามาสูบน้ำผันน้ำจากสระหนองขมิ้นมาเติมในสระบ้านสระแก้วที่แห้งขอดให้มีน้ำใช้ตลอดหน้าแล้งนะคะ ส่วนระยะยาวค่ะมีแผนจะเสนอของงบประมาณสำหรับขุดลอกให้สามารถกักเก็บน้ำได้เพิ่มขึ้นและเพียงพอในหน้าแล้งด้วยค่ะ